เดี๋ยวหาที่เล่นบอล วันนี้จะเล่นบอลยังไงดีเนาะ วิ เดี๋ยวนะคะ เห็นรถคันเก่า เดี๋ยวจะเอาบอลขึ้นไปวางไว้ข้างหลังรถนะ ดูว่ามองโก้จะทำยังไง นี่รถคันนี้ เดิน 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 ลัส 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 <laughs> อะไรจะกัดมากขนาดนั้น โอเค ได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวสั่งให้น้องนั่งก่อน รอ อาตอง โอเค เดี๋ยวแกจะเอาบอลขึ้นไปไว้หลังรถนะ อาตอง ปาบูเจ ปาบูเจ ตอบ อาตอง อาซี อาตอง นี่แกบอลขึ้นไปไว้ก่อนนะคะ อาตอง อาตอง ตอบ อาตอง อาตอง โอเค โอ้ เธอไม่กระโจนข้างหน้า กระโจนตรงกลางเลย เอาใหม่ ไหน โอเค นะคะ อาซี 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 บังกวอาซี อาตอง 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 ปาบูเช ตอบ อาตอง อาตอง ตอบ โอเค อึ๊บ โอ้ เซเบียง เซเบียง โอเค ไปไว้ที่ไหนอีก ไปไว้ที่ไหนอีกนะ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ เดิน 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 เดินครับ ลัส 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 โอเค โอเค อาซี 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 มังกรอาซี อาตอง อาตอง ตอบ อาตอง อาซี อาซี สุดหล่อของมามี อาตองนะ เดี๋ยวแม่วางไว้ก่อน ตอบ อาตอง ปาบูเช ปาบูเช อาตองไง อาตอง มังกร ปึ๊บ โอ้โห เฟเบียง อะไร เฟเบียง โอเค เดี๋ยว โยนบอลอีกหนึ่งรอบ อาตองครับ ล่ะ เอาใหม่ เมื่อกี้โยนบอลกลับหลังค่ะ เอาลัสละละ เดินลัสลัสมองโกมองโก ลัสมองโก ละเดินเดินละ เดิน เดินแปลว่า เอาให้นะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ดูทั่ว น้องชอบเล่น เล่นแบบจัมบอล เอาใหม่ นะ เดินละ เดิน เดิน มองโก มองโก เดินละ เดิน เดิน โอเค บอกน้องให้เอาบอลให้นะคะ โอเค บ๊ายบาย มองโก มองโก บ๊ายบาย บ๊ายบาย